Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์ใหม่ วันนี้ผมอยู่กับผลิตภัณฑ์จากบริษัท JBL นะครับ ก็เป็นนวัตกรรมที่ มีชื่อเสียงนะครับในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนี้จัดนำเข้าโดยบริษัทมหาจักรนะครับเขาก็มีชื่อเสียงเรื่องการนำเข้าสินค้าเกรดดีจากต่างประเทศเข้ามาจัดจำหน่ายนะครับ ใน JBL รุ่นนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรุ่นที่มีความ เสียงไพเราะนะครับ แล้วก็จะมีตัว ลักษณะของตัว Passive หรือว่า crossover คุณภาพที่สามารถจะแยกแยะเสียงกลาง หรือว่าเสียงแหลมออกมาอย่างชัดเจนนะครับ เป็นเสียงแหลมที่ออกเป็น soft dome แล้วก็เสียงกลางที่เป็นโพลีโพพิลีนมีขอบยางที่สนองเสียงที่ดีอย่างมากๆ แล้วก็ยังมีความบาง ซึ่งสามารถใส่แทนลำโพงติดรถตัวเดิมได้เลย โดยที่ไม่ต้องใส่ spacer เลยสำหรับรุ่นนี้ก็ให้กำลังขับสูงสุดถึง 210 วัตต์นะครับ แล้วก็ให้กำลังขับ stable มาตรฐานนะครับ เป็นวัตต์ RMS อยู่ที่ 70 วัตต์ครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเกรดที่ดีมากนะครับ ในกล่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นหน้ากล่องที่เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะพูดถึงสเปคนะครับ มีหลายภาษาทีเดียวครับ แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ เรามาดูกันว่าในกล่องเขามีอะไรกันบ้างนะครับ
All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, me and you. Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ครับสำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์ลำโพง JBL แยกชิ้นแล้วก็ลำโพงแกนร่วมผลิตภัณฑ์ JBL ทุกชนิดสามารถติดต่อเข้ามาหาเราได้ที่ P1 caraudio ศูนย์จัดจำหน่ายขายส่งเครื่องเสียงรถยนต์ทั้ง 15 สาขาทั่วประเทศ แล้วก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสาขาเลือกชมเลือกซื้อเลือกใช้ได้ สอบถามข้อมูลรายละเอียดได้ที่ 029323485 ครับ 084-524-43 เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com เข้ามาเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone นะครับ ชอบวิดีโอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สอบถามรายละเอียดผลิตภัณฑ์สินค้า แล้วก็เลือกชมจากสินค้าจากทุกสาขาจากทั่วประเทศไทยของเราได้ วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนครับ กับผลิตภัณฑ์ลำโพงแยกชิ้น JBL GX608C รุ่นนี้นะครับ บ๊ายบายครับ
Here we go.